สวัสดีครับ ผม Cokeboy Drum Hero อยู่กับ ครูแสบครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โค้กครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับ งานนะไปที่รถ อ๋อนั่งนั่งนั่งอ๋อโอเคโอเควันนี้นะครับจะพามารีวิวห้องกับอ่าอุปกรณ์ที่ใส่นะครับ เอาเชิญตามสบายนะครับเชิญตามสบายนะครับ
แล้วนี่เป็นกลองและอุปกรณ์ที่เราใช้อัด cover และอัดเพลงต่างๆนะครับ เป็นกลองของอาจารย์แสบเองของห้องอัดนะครับ ปกติจะใช้กลองของผมแล้วก็วันนี้ไม่ได้เอามา เป็นของดีดำสีดำครับผม หน้าที่ใช้ก็จะเป็น Evan จี ทู ไล สามหกศูนย์นะครับ วันนี้เอา snare มาสองตัวครับ ใบแรกจะเป็น Pearl Signature Series เอ่อ Morgan Rose Model Snare Drum ตัวนี้เอาเป็นใช้เป็น Snare Effect นะครับ เพราะว่า ปกติตัวผมไม่มี snare ไซส์สิบสอง สิบสาม จะตั้งตึงๆครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะออกแหลมๆครับ เพราะว่าปกติเป็น snare เหล็กอยู่แล้ว หน้าที่ใช้ก็เป็น Remo Emperor Wax ตัวนี้ครับ เป็น ตัวนี้ว่า เป็นลูกรักเลยก็ว่าได้ ใช้ตลอดใช้ประจำซื้อมาหลายปีแล้ว เป็น Snare ดี ดับเบิลยู ครับ Collector Series ตัวนี้จะ ตั้งให้เป็นโทนอุ่นๆ หน่อยๆ ให้ตัดกับอีก snare ใบหนึ่งครับ หน้าที่ใช้จะเป็น เอ่อ Power Stroke เจ็ดเจ็ด กระเดื่องครับ กระเดื่องที่ใช้ก็ ดี ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับ ดี ดับเบิลยู เก้าพัน แล้วก็มาดู cymbal ครับ แฉ hi-hat ครับ เริ่มจาก hi-hat จะเป็น Sabian เอช เอ็กซ์ Evolution ครับ สิบสี่ นิ้ว ใบนี้จะเป็น ยู ห้า ครับ สิบแปด นิ้ว ไม่ทราบชื่อรุ่นครับ ใบนี้ <laughs> ใครรู้เมนบอกด้วยนะครับ ใบนี้จะเป็น สิบหก ครับ เป็น Kingdo Cymbal Artist สิบหก ครับ ตัวนี้ก็ Kingdo เหมือนกันครับ เป็นไซส์ สิบแปด ส่วน ride จะเป็นรุ่นเดียวกันกับ hi-hat ครับ เป็น เอช เอช เอ็กซ์ Evolution นะครับ ยี่สิบ นิ้ว นี่เป็น item เลยก็ว่าได้ครับ ตัวนี้ครับ พอดีไปเห็น stack ของพี่ลูกฮอลแลนด์มาชอบครับ ก็เลยเอามาดัดแปลง sound ก็ใช้ได้ครับ ใบบนจะเป็น สิบสอง นิ้วครับ เป็น A Custom เป็น Zildjian A Custom สกรีนลอกไปแล้ว แล้วก็ใบล่างจะเป็นนี่ครับ เอช เอช เอ็กซ์ Evolution Ozone Clash สิบแปด นิ้ว เสียงก็ใช้ได้ครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง จะแผดๆหน่อยครับ ครับ ใช้ได้ครับ ก็จะเป็น ยู ฟิป เหมือนกันครับ ชื่อรุ่นบอลซีรีส์หรือเปล่า ตอนซื้อก็ไม่ได้ถามเจ้าของร้านมา ชอบเสียงก็เลยซื้อมาครับ ใบนี้เป็น สิบเก้า สิบเก้า นิ้ว นี่ครับ อันนี้ก็ item เหมือนกัน คือประดิษฐ์เองว่างั้น เป็น bell ครับ bell ข้างนอกจะเป็น หก นิ้วครับ bell ข้างบนเป็น หก นิ้ว รุ่นอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ แล้วก็ใบล่างจะเป็นช้าง เอ่อ สิบสอง นิ้วครับ เป็น mini China เสียงก็จะประมาณนี้ครับ ใบนี้ก็ item อีกแล้วครับ ส่วนมาก stack เยอะครับ ผมใช้ stack ประมาณ สองสามคู่ ตัวนี้จะเป็น ยู ฟิป อันนี้ก็จำชื่อรุ่นไม่ได้อีกแล้ว เป็น สิบ นิ้วครับ ไซส์ สิบ นิ้ว แล้วก็ช้าง เอ่อ เป็นโอโซนเหมือนกันเจ้าใบนี้ก็จะแตกต่างกับคู่นี้ครับ เพราะว่าคู่นี้เขาจะแผดๆซ่าๆหน่อย แต่ใบนี้เขาจะจิกๆครับ ประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็ใบนี้เป็น Spat Mister Drum อาร์ บี Series แปด นิ้ว อันนี้ก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ แตก ก็มีเท่านี้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ รอบหน้าเป็นยังไง ก็ติดตามกันดูนะครับ ว่าจะมีของที่ใช้อะไรบ้าง มีอะไรมาเพิ่มเติมบ้าง เราจะใช้เพลงอะไรบ้าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ห้องอัดแม่ทองสุข แล้วก็ช่อง Cokeboy Drum ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ